สวัสดีทุกคนนะครับผมกลับมาพบกับเราอีกแล้ว ทุกคนคงจะเห็นกันในชื่อคลิปแล้วนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการ unbox ตัว อาร์ตทอย กันยกตัวอย่างเช่นก็ตัวนี้เลย จะเป็นน้อง Ariel นะครับตัว อาร์ตทอย ซึ่ง อาร์ตทอย พวกนี้บอกก่อนว่ามันจะเป็นลิขสิทธิ์แท้ของการ์ตูนเรื่องนั้นๆเลยนะครับ มันก็จะมีความแบบเนี่ยน่ารักวัตถุดิบไม่ใช่วัตถุดิบ วัสดุที่เขาใช้นะครับ มันก็จะมีความแบบ ไม่กองแกงอะทุกคนเนี่ยแล้วก็มีความน่ารักดีทง detail อะไรก็จะดูดีนะครับ นี่ก็จะเป็นน้องแอเรียลเราซื้อมาทั้งหมดกี่กล่องเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็คือว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการ unbox กันทั้งหมด เก้า กล่องนะ ก็จะเห็นได้ว่ามันมีความแบบหลากหลายวาไรตี้มาก ไม่ได้มีแค่การ์ตูนเดียวการ์ตูนใดการ์ตูนเดียวตัวการ์ตูนเดียวใดๆนะครับทุกคน คือมันจะแบบเราซื้อมาหลายๆอันนะเพื่อดูก่อนว่าเราน่าจะชอบอันไหนอะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมีจากไหนบ้างก็จะเป็นคอลเลคชันของเอ่อดิสนีย์ที่เป็นของมินิโซนะครับสองกล่องด้วยกันจะเป็นเซตพวกเจ้าหญิงเนาะแล้วก็จะมีน้องมอลลี่อันนี้เพื่อนซื้อให้นะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนด้วยนะครับตัวนี้แล้วก็ทางด้านขวาถัดมาตัวนี้ก็จะเป็นคอลเลคชันที่เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้จะมีความแบบ เรารู้สึกว่าที่เราซื้อมาน่ะมันโคตรคุ้มเลยทุกคนคือเนี่ย เขาจะมีแบบหลายหลายลายมากเลยใช่ไหมที่ให้เรามาเปิดลุ้นกันแล้วก็แต่ละอันเนี่ยมันจะมีความ detail มีพวกเอ่อน้องๆสัตว์เลี้ยงของเจ้าหญิงอะไรเนี่ยออกมาอีกค่อนข้างเยอะเลยนะก็รู้สึกว่ากล่องอะไรที่มันให้ของตั้งโชว์มาเยอะเงี้ยมันค่อนข้างคุ้มนะครับแล้วก็จะมี อันเนี้ยที่เรารู้สึกว่าสวยแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยนะครับนี่เราก็มาลุ้นกันว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ เริ่มกล่องแรกกันเลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราหาเพื่อนให้น้องคนนี้ก่อนแล้วกัน ซึ่งอันนี้เนี่ยคอลเลกชันเนี่ยต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่เขาจะมีแอเรียลเหมือนตัวที่เรามีแล้วใช่ป่ะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสที่จะได้ตัวนี้ซ้ำเหมือนกันนะ แต่เราก็จะภาวนาว่าขอให้ไม่ซ้ำเถอะนะ มาลุ้นกันว่า เราจะได้อะไรนะครับ เป็นอันนี้เป็นของดิสนีย์ตื่นเต้นมากแล้วก็ feeling ความสุขของการซื้ออะไรแบบเนี้ยตอนจังหวะการที่จะแกะมาสุ่มดูนี่แหละ ตื่นเต้นที่สุดหรอก ซึ่งอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าจะมีมันจะมีการ์ดใช่ป่ะ มันจะมีการ์ดอยู่หนึ่งอัน ซึ่งเราได้การ์ดใครมันก็จะเป็นตัวตัวนั้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่า ใครอะ ซินเดอเรลล่านะครับ ซึ่งกล่องนี้มันจะมี secret ที่เป็นตัวตัวที่สวยมากๆอ่ะอยู่หนึ่งตัวตัวที่หายากอ่ะมันจะเป็นเอ่ม คนที่ขี่รถฟักทองอะฮะ ก็ซินเดอเรลล่าแต่ว่าเป็นซินเดอเรลล่าที่ขี่รถฟักทอง แต่นี้เราได้เป็นแบบซินเดอเรลล่าที่ไม่ได้ขี่รถฟักทองนะครับ เอ้า เป็นน้องนั่งนี่นะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมน้องนั่งอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่ คือเขานั่งถูกแล้ว แต่เราเข้าใจว่าไอ้ตัวใสๆข้างล่างมันเป็นกระโปรง ไม่ใช่นะทุกคน มันเป็นรองเท้าแก้ว จะเป็นรองเท้าแก้วแบบนี้ น่ารักมากทุกคน ดูดิ น่ารักมาก เวลาตั้งโชว์รวมๆกันอย่างเงี้ย มันจะมีความแบบ น่ารัก น่ารัก มันน่าเก็บสะสม แล้วก็ เอ่อ พวก detail ต่างๆของโมเดลอ่ะค่อนข้างสวยนะครับ กล่องต่อไปเราจะขอแกะเป็นเซตเจ้าหญิงให้หมดก่อนแล้วกันเนาะ ตัวที่เขาไปทำ collab กับมินิโซนะครับ มินิโซ ก็จะเป็นเจ้าหญิงเหมือนกัน ก็จะมีทั้งหมด เอ่อแปดลายนะครับแปด แปดตัวแล้วก็จะมี secret อีกตัวหนึ่งเหมือนกัน ก็จะมีการ์ดเหมือนกันทุกคน พร้อมยัง พร้อมยัง หนึ่ง สอง เอ่อ อะไรวะ เบลเหรอ เจ้าหญิงเบล จาก Beauty and the Beast แล้ว โอ้โห สวยมาก มาพร้อมกับที่นั่งเลย นี่ ดูดีทง detail สวยจริง นี่ ตั้งคู่กันเห็นปะมันก็จะมีความแบบ เฮ้ย น่ารักอะ อีกกล่องหนึ่งของมินิโซ อันเนี้ยจะมีโอกาสที่จะจะไม่ได้ซ้ำกับตัวนี้แน่ๆ เพราะว่าเราซื้อตอนที่มันอยู่ในกล่องใหญ่กล่องเดียวกันนะนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ซ้ำใช่ไหม หนึ่ง สอง สามใครอะ อ่า Snow White นะครับ เรากล่องนี้จะได้ Snow White เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะดู ตื่นเต้นแล้วก็สนุกมาก สนุกจริงๆ Snow White ก็จะมากับตัวแอปเปิลของเขาที่ถูกกินไปด้วยนิดนึงนี่ครับ Snow White แล้วก็จะนั่งอยู่บนแอปเปิลนี่ น่ารักมาก กล่องต่อไป เราก็จะยังอยู่กับเซตของความเป็นเจ้าหญิงอยู่นะทุกคน เจ้าหญิงดิสนีย์ตัวเนี้ยกล่องใหญ่เราก็จะมีพวก element อะค่อนข้างเยอะ กล่องเนี้ยคุ้ม เรารู้สึกอย่างนั้น อันนี้น่าจะประมาณสามร้อยแปดสิบมั้ง ไม่แน่ใจนะครับ เฉลี่ยต่อกล่องนะ ราคามันจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย อะไรเงี้ยประมาณเนี้ย ส่วนกล่องอื่นจะมีหลากหลายราคาอยู่ที่ตั้งแต่แบบ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย อะไรเงี้ยก็มีนะทุกคน อันนี้ซื้อที่เซราสไอตัวนี้ก็น่ารักดี นี่ เอ่อ ชื่ออะไรนะ ออโรรา แอเรียล จะบอกว่าแอเรียลเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ตัวที่เราชอบที่สุด เพราะว่าเขาแบบ เป็นนางเงือกแล้วก็อยู่ใต้น้ำอะไรเงี้ย เราค่อนข้างจะชอบการ์ตูนอะไรที่มันอยู่ใต้น้ำการ์ดแอเรียลก็จะเป็นประมาณนี้ มันไม่ มันไม่โฟกัสอะต้องทำยังไงอะ น่ารักมาก กล่องนี้คุ้มจริง detail ก็คือแบบ โอ้โห มาครบ นี่ อันนี้น่ารักมาก แต่จะแบบเล็กกว่าคนอื่นนิดนึงนะ แต่ว่าก็น่ารัก และนี่นะครับก็จะเป็นเซตเจ้าหญิงทั้งหมดที่เราเปิดแล้วเราก็มีอยู่แล้วนะครับ อย่างตัวนี้อันนี้มีเปิดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็จะมีตัวนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ที่ซื้อมาเปิดใหม่นะครับ ก็จะได้มาทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน อันนี้ซื้อที่อาร์ตทอยอยู่เซนลาดนะครับ ส่วน สอง อันนี้จะเป็นเอ่อตัวที่เขามา collab กับมินิโซ ก็ซื้อจากที่มินิโซนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ซื้อจากเซนลาดเหมือนกัน น่ารักมาก อันนี้ต้องตามเก็บให้ครบทุกเจ้าหญิงนะ ไม่รู้ว่าจะมีดวงไหมนะครับ ในภาพรวมของเซตเจ้าหญิงก็จะเป็นประมาณนี้ครับ น่ารัก น่ารักจริงๆอ่ะ เห็นปะ ตั้งโชว์มาก เดี๋ยวเราไปต่อกับเซตอื่นๆกันนะครับ กล่องต่อไปนะครับ ขอแกะน้องมอลลี่ก่อนนะครับ น้องมอลลี่เนี่ยเป็นกล่องที่เพื่อนที่ออฟฟิศซื้อให้มาดูว่าจะเป็นอย่างไร อันนี้จะมีทั้งหมดเอ่อสิบสอง สิบสองลายนะครับ แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจว่ามี Secret หรือเปล่า เอ้ย มี Secret ด้วยนี่ จะมีทั้งหมด สิบสอง ก็มี Secret หนึ่ง เอิ่ม ถ้าเกิดว่าอยากได้หรอ ถ้าดูเร็วๆนะ อยากได้ตัวที่เป็นลายเล่นดนตรีตัวนี้ที่ถือกีตาร์นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย มีกระต่ายกับเต่าไม่ใช่แครอทนะครับ เอ้ย ได้เป็นตัว Princess นะครับ Molly Princess เฮ้ย น่ารักนะ น่ารัก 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 อันนี้จะเป็น Pop Mart ของมอลลี่นะ สนุกอะ่ะ ยิ่งแกะยิ่งสนุก ก็คือล้มละลายอะ่ะ มีกี่บาทก็คือหมดไปกับไอ้พวกนี้แหละ นี่น่ารักมาก นั่งยองๆอยู่นะครับ นี่ นี่มอลลี่น่ารักนะ นะ อืม นี่ไง แครอท แครอทใส่ที่มือเขาได้นะครับ เขาก็จะทำแบบรูไว้ให้เราใส่เข้าไป ใช่ไหม นี่ แล้วก็จะมีน้องกระต่ายอีกตัวหนึ่งที่มานั่งอยู่ข้างๆแบบว่าอยากกินแครอท นี่ ขอบคุณเพื่อนนะครับสำหรับน้องมอลลี่ โอเค เดี๋ยวขอไว้ตัวนี้ก่อนนะ เราซื้อมาสองกล่องจะเป็นคอลเลกชันของลอล่าเหรอ น่าจะลอ น่าจะอ่านว่าลอล่านะครับ เป็นลอล่า Sweet Monster นะครับ เขาก็จะมีความแบบ เป็นแบบ Monster Sweet Monster นะครับ เรามาดู ตัวเนี้ยตอนที่เราเห็นมันตั้งโชว์อยู่ในร้านมันน่ารักดีนะครับ ก็เลยแบบว่าลองซื้อมาสองกล่องเลย เขาจะมีความแบบน่ากลัวเหมือนสาวน้อยเวทมนต์นิดนึงอะไรเงี้ย เรา เราเคยอ่านการ์ตูนเรื่องสาวน้อยเวทมนต์แล้วมันก็จะมีความแบบ เป็นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักแต่แอบแฝงไปด้วยความโหดเหี้ยมโหดร้ายนะครับ ซึ่งเรารู้สึกชอบ เราก็เลยแบบว่าจัดมาเลยสองมาดูกัน เฮ้ย คือทุกกล่องอ่ะจะมีการ์ดให้หมดเลยอ่ะ เราก็จะได้รู้ว่าเราได้อะไรตั้งแต่ที่เรายังไม่ได้แกะถุงใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย เห็นการ์ดก่อนก็ไม่ได้ ทำให้ความตื่นเต้นลดลง เนี่ยมันน่ารักแล้วมันก็แบบ detail มันดีขนาดเนี้ยใครจะแบบทนไหวอ่ะ ใครล่ะจะทนไหว ดูดิ โอ้โห เนี่ยไม่พอ เนี่ยทุกคนดูนะ ด้านหลังก็มีอาวุธ เนี่ย เป็นขนม คือน้องเขาก็จะมีความเป็นแบบ ตานิดนึงอะไรเงี้ย ดูความแบบ detail สวยมากจริง สวยแบบ อันนี้น้องรอล่า อ๋อ เขาจะมีชื่อ อย่างตัวเนี้ยมันชื่อว่า ไหนวะ ฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย คือ คืออันเนี้ย เป็นน้องสตรอเบอรี่ใช่ปะ มันไม่มีใน ในพวกนี้ นั่นแปลว่าเราได้ตัว secret ทุกคน เนี่ย ซึ่งมันก็เป็นเงาอันนี้นะ เงานี้จริงๆ แต่ก็ไม่รู้ไงว่ามัน secret ตัวไหน คือตัว secret อ่ะ อันนี้เราคิดเองนะ มันจะเป็นตัวที่เขาจะเพิ่มความพิเศษให้มันพิเศษกว่าตัวอื่นนิดนึงอะไรเงี้ย เออ อย่างอันนี้ก็ อ๋อ นี่เป็นฐานรองแบบนี้ แล้วก็เขาก็จะตั้งยืนอยู่บน เอ่ม คุกกี้ นี่ นะ ลอร่า Sweet Monster นะครับ นี่ โอ้โห น้องลอร่า secret น่ารักมาก ดูดิ น่ารักมาก อ่ะ เดี๋ยวเอามาตั้งแบบข้างๆน้องมอลลี่ นี่ดูดิ น่ารักมากทุกคน ลอร่า Sweet Monster อีกกล่อง อยากได้ secret อีกตัวหนึ่งอ่ะ มันมีสองอัน หนึ่ง สอง น้องคนนี้ เอ่อ ชื่อว่า Yummy Gummy Bear น้องหมากฝรั่งเขามีไหม เอ้ยมี เป็นตัวธรรมดาไม่ใช่ secret นะครับ แต่ก็น่ารักดี เซตของลอร่าเขาจะมีฐานยืนมาให้เลยนะครับ นี่น้องก็จะมีความเป็นแบบ หมากฝรั่งใสๆ gummy bear มันคุ้มนะเนี่ย ราคาแบบสามสี่ร้อยอ่ะ ได้ความน่ารักขนาดเนี้ย แล้วก็จะมี texture มันก็จะเป็นเหมือนแบบจับ gummy bear จริงๆอ่ะ เหมือนมาก นี่ น่ารักไหม สีสันน่ารักมาก น่ารักมาก น่ารักมาก เหลือสองกล่องแล้วทุกคน เอาอะไรก่อนดี เนี่ย เราซื้อเพราะกล่องเลย มันมีความแบบมินิมอลมาก เนี่ย จะเป็นแบบว่าเซตเด็กผู้ชายนะครับ มีทั้งหมดหกลายแล้วก็ secret หนึ่งตัว เอาอะไรก่อนอะเอาแฟรี่แลนด์ก่อนแล้วกันนะ เพราะมันจะมี มันจะมีความแบบใกล้เคียงกันกับลอร่า แกะเลย ตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนแต่ว่าก็ไม่ได้แพงกว่าเพื่อนนะ ราคาก็เท่าๆกันนะ มันคืออะไร สวยมาก สวยมาก เกินไปอ่ะ มากมันเกินไปอ่ะทุกคน เราได้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวน้องคนนี้ พร้อมตั้งได้เรียบร้อยทุกคน นี่ สวยปะ สวยมาก เป็นแบบนางฟ้าหลับตา มันอย่างเงี้ย พอมันตั้งรวมกันเยอะๆ แล้วมันแบบ มันน่ารักอะ เดินทางมาถึงกล่องสุดท้ายแล้วทุกคน นี่กล่องสุดมินิมอล อ่า ไม่ได้ secret น่ารักอะ การ์ดก็คือแบบแค่เนี้ย clean clean ที่ห่อเขาก็มาเป็นแบบกระดาษกระดาษนะ เหมือนจะย่อยสลายได้ง่าย ก็จะมีแบบพลาสติกตรงนี้มาให้ด้วย ไม่รู้ให้เอาออกได้หรือเปล่านะ น่ารักอะ น่ารักมาก เฮ้ย หมุนได้ด้วยอะ ยืนได้ปะ อันนี้ไม่มีแท่นมาให้ แต่ก็ แต่ก็ยืนได้นะครับทุกคน น่ารักมาก นี่ก็จะเป็นเซตที่จะ เอ่อ ไม่ใช่เจ้าหญิงนะ แต่ก็จะเป็นเซตที่เป็นน้องแบบ การ์ตูนอีกแบบหนึ่งไปเลย น่ารักอ่ะ เออ ถ้าถามว่าถ้าในเซตเนี้ยชอบอันไหนมากที่สุดนะ ชอบอันนี้ น้องฮิอะไรนะ ฮิโรโนะนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับ ก็เป็นที่เรา unbox กันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ก็จะได้มาทั้งหมด สอง สี่ หก แปด เก้า ตัวนะครับ ตัวนี้ไม่นับเพราะว่าแกะมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็จะได้ทั้งหมด เก้า ตัว ก็ เก้า ตัวจนถึงตรงเนี้ย เราเอ่อค่าเสียหายนะครับ หมดไปประมาณ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็เนี่ยแหละได้มาทั้งหมด เก้า ตัว ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบพอมาตั้งอยู่รวมกันอย่างเงี้ย โอ้โห ทำไมอ่ะ ทำ ทำไมจะไม่ซื้ออ่ะใช่ป่ะ ใครที่กำลังแบบว่าสนใจหรือว่าแบบกำลังสะสมอยู่นะครับ ตามหากันอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็คอมเมนต์บอกกันข้างล่างหน่อยนะครับ ว่าชอบตัวไหนไม่ชอบตัวไหนหาตัวไหนอยู่หรือว่าอยากจะเทรด อยากจะอะไรมีกลุ่มเทรดไหมหรือว่ามีแหล่งเทรด ก็มาบอกกันหน่อยนะครับ เพราะว่าบางทีเราซื้อมาแล้วได้ตัวซ้ำเนาะ ก็อาจจะต้องมีการเทรดแลกเปลี่ยนกันหรือว่าไปหาซื้อตัวที่เรายังไม่มี แต่ว่าความสนุกของการเล่นอาร์ตทอยอะไรเงี้ย ทุกคนอย่างที่บอกว่ามันสนุกตอนที่เราได้แกะกล่อง แล้วก็ลุ้นว่าเราจะได้ตัวไหนนะครับ โดยเฉพาะตัว secret ที่เราก็ได้น้องเอ่อลอร่าตัว secret ตัวนี้มานะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าแกะเป็นกล่องแรกก็ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับ ลาไปกับน้องๆที่น่ารักแบบนี้เลย ถ้ายังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไป